ขออนุญาตแนะนำนี่คือนะคะนี่คือไม่ใช่คนธรรมดาธรรมดา
ธรรมดาสำหรับฉัน
ธรรมดา สำหรับฉันแต่ไม่ใช่ธรรมดาสำหรับฉันนี่คือเจ้าของโรงงานขนมปังนะคะเจ้าแรกและเจ้าของมุสลิมโรงงาน product มุสลิมโรงงานขนมปังฮาลาล และอีกจะไม่กี่เดือนข้างหน้าโรงงานนี้จะถูกยกระดับให้เป็นขนมปังอีกขั้นเกรดหนึ่งอีกเกรดหนึ่งอินชาอัลลอฮ์ทุกคนค่ะเป็นถึงขั้นเจ้าของโรงงานขนมปังยักษ์ใหญ่แล้วทำไมต้องมาขายสินค้าโอลีด้วยล่ะอยากจะฟัง
สินค้าโอลีคือเราเป็นแม่บ้านแล้วก็ต้องมีเครื่องใช้ในบ้าน ก็คือใช้โอลีตั้งแต่สี่ปีก่อน แต่ไม่คิดจะแบ่งปัน คือว่า
ขี้เหนียวว่างั้นเถอะ
ไม่ใช่ขี้เหนียว แบบเราเคยอยู่กับลูกน้อง ใช่ลูกน้อง เออคิดว่าเขาทำงานเช้ากินค่ำราคามันออกจะสูง แต่ว่าคุณภาพมันดี รู้อยู่แก่ใจ แต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งมีคนถามทำไมใช้หม้อนี้ใช้ดีมาก เขามามาใช้ในครัวเรา ลูกน้องมาใช้ในครัวเรา ถามว่า หม้ออะไรคะแต่ต๊อ ทำไมสุกเร็ว ไม่ติดกระทะ แล้วก็เราเราก็บอกแบ่งปันพวกว่า พวกเขาว่าเออต้องการด้วยถึงณตอนนั้น จุดชนวนว่าฉันจะขายด้วย
ตรงนั้นนะคะจุดประกายนะคะจุดประกายทำไมต้องขายสินค้าโอลีเพราะว่ามีลูกน้องนะคะเข้าบังเอิญว่าเข้าไปในครัวแล้วก็ถามว่าทำไมหม้อนี้สุกเร็วจัง
ถามถึง
จากตรงนั้นเองค่ะซื้อจากตรงนั้นเป็นจุดประกายมาเป็นตัวแทนในวันนี้นะคะเปิดบิลแรกที่แสนกว่าบาทเพียงแค่เดือนเดียวแล้ววันนี้มารับอีกเป็นแสนอินชาอัลลอฮ์
อัลฮัมดุลิลละห์ อินชาอัลลอฮ์
นะคะแล้วก็อินชาอัลลอฮ์ก็แล้วก็ขอดุอาให้เป็น manager คนถัดไป
คือว่าตอนนี้เขามาสมัครทุกวันนี้ประมาณสองสามคนอยู่นะ วันวันหนึ่งอ่ะจะสมัคร จะทำงานที่เรา
มาชาอัลลอฮ์
แต่ว่าเราไม่สามารถรับได้ เพราะว่ามันเต็มแล้ว การผลิตของเรามันเต็มแล้ว
อ๋อ
ดูไลฟ์สดไม่เคยคอมเมนต์แค่ดู เราใช้เรารู้ว่าคุณ
ใจดำใจดำไม่เคยคอมเมนต์
<laughs> เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นโทรศัพท์ เพราะว่าไม่มีเวลา เราคิดว่าเราไม่ไม่มีเวลา แต่แต่ส่วนหนึ่งเราคิดผิด
นี่คือนี่คือตัวแทนคนละตัวแทนที่สามารถสร้างรายได้ให้กับกลุ่มคนอีกมากมายนั่นคือ
อินชาอัลลอฮ์อืม
เด็กในโรงงานขนมปังนั่นคือพนักงานในขนมโรงโรงงานขนมปังของแต่ตอนะคะนั่นคือเป็นโรงงานมุสลิมเจ้าแรกเป็นมุสลิม โดยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องกังขาใดๆทั้งสิ้นเพราะรับรองว่าฮาลาลร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน